เรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะภรรยาหลวงนะคะกับภรรยาน้อยแล้วกันค่ะค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะจนล่าสุดมีผู้ใช้ Instagram หรือว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยเขาออกมาโพสต์เป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างที่เดินไปตามเดินทางไปตามหาสามีเมื่อพบว่าอ่าเจอและเจอเป้าหมายและหน้าห้องพักเนี่ยมีเสื้อผ้าของสามีตากอยู่จากนั้นเมื่อเปิดประตูห้องพบสามีแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงจริงๆค่ะก็เลยมีการพูดคุยกันโดยระบุว่า อี พี สอง ตามหาจนเจอหอเสื้อผ้าลัวตูเดียตากเต็มราวผ้าเลย แฮชแท็กเคาะผิดห้องขอโทษนะคะคือเธอเนี่ยเคาะผิดห้องนะคะแล้วก็เธอก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันสักนิดนึงค่ะ
มาจังสี่ติ มึงเฮ็ดเองไดกูถามมึงแน่อีนี่ก็หน้าด้าน ขอโทษเขามีลูกมีเมียมึงยังมาเอา
เนี่ยค่ะต้องบอกว่าหลังจากนั้นทีมข่าวเนี่ยก็เดินทางเดินทางไปยังบ้านของนางสาวเล็กผู้โพสต์นะคะที่อำเภอกันทรวิชัยกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามชื่อเออก็คือนางสาวเล็กขออนุญาตเป็นนามสมมุติแล้วกันเนาะอายุ ยี่สิบสี่ ปีภรรยาของนายโตเนี่ยนายโตก็เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะคะเขาก็เล่าว่าตัวเองคบหากันกับนายโตในสักที่สามปีมั้งคุณผู้ชมแต่งงานกันเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสี่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบเดือนละวันที่เกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ตัวเองเนี่ยจับได้ว่าสามีไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนึงชื่อว่านางสาวเขียวเออเป็นนามสมมุติเหมือนกันนางสาวเขียวเนี่ยนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีก่อนหน้านี้เนี่ยจับได้ว่าพูดคุยกับสามีตัวเองได้สักสองครั้งแล้วค่ะแล้วก็ตักเตือนไปแล้วว่านายโตเนี่ยเป็นสามีของเธอนะแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วยอ่ะวันดังกล่าวค่ะตัวเองเนี่ยได้ที่อยู่ของนางสาวเขียวคนเนี้ยมาจากเพื่อนของตัวเองซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ยรู้จักกับนางสาวเขียวด้วยตัวเองจึงเดินทางไปกับน้องสะใภ้นะคะคิดว่าจะไปทำความเข้าใจนั่นแหละแล้วก็อยากไปพูดคุยอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นน่ะนะคะแต่พอไปถึงค่ะกลับเห็นเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าหน้าห้องจำได้เลยว่าอันนี้แหละเป็นของสามีฉันจึงมีการเคาะประตูเรียกค่ะรอสักพักนะคะคาดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะกำลังใส่เสื้อผงเสื้อผ้ากันอยู่พอเปิดประตูเท่านั้นเลยค่ะพบกับนายโตแล้วก็นางสาวเขียวอยู่ภายในห้องนะคะตัวเองก็เลยเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจสักหน่อยรวมถึงให้น้องสะใภ้เนี่ยบันทึกคลิปเอาไว้นะคะนายโตเนี่ยเขาอ้างว่า ตัวเขาเองอ่ะมานอนเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอกก็เหมือนตัวเองก็เลยเจ้าของคลิปนะคะเขาก็เลยถามนางสาวเขียวว่ายังจะเอาในโตอยู่ไหมนางสาวเขียวก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่เอาก็ได้อ่าไม่เอาก็ได้แล้วหนึ่งคุณผู้ชมคะแล้วก็ขอโทษที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปยุ่งกับสามีของเธอจากนั้นค่ะก็ได้มีการนั่งก้มเล่นโทรศัพท์นะคะในโตก็บอกว่าให้ตัวเองเนี่ยกลับบ้านไปซะตัวเองก็เลยกลับค่ะพอกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับในโตในโตเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่ามีอะไรกับนางสาวเขียวจริงๆรู้จักกันได้เพียงสองเดือนเท่านั้นคุณผู้ชมในโตเนี่ยก็พยายามขอโอกาสนะคะแล้วก็ขอคืนดีแต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะคะก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าจะเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก่อนที่จะเจอกับเหตุการณ์นี้นะคะตัวเองแล้วก็สามีเนี่ยเหมือนว่าทะเลาะกันสามีจึงออกจากบ้านไปหลายวันตัวเองเนี่ยก็ยังพูดคุยกันทุกวันนะคะโดยสามีเขาก็อ้างว่าเนี่ยออกไปนอนบ้านเพื่อนไปเล่นเปตองกับเพื่อนหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยตัวเองก็เลยตัดสินใจเลิกรากับนายโตค่ะส่วนเรื่องของการฟ้องหย่าเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการปรึกษาทนายความนะคะแล้วก็ในเรื่องของลูกชายตัวเองเนี่ยก็จะเลี้ยงดูเองถามว่ากีดกันไหมก็ไม่ได้กีดกันถ้าในถ้านายโตเนี่ยจะมาหาลูกนะคะเพราะว่าพ่อแม่ของนายโตเนี่ยดีมากๆมาหาหลานทุกวันเลยส่วนนางสาวเขียวเนี่ยตัวเองก็ไม่เจออีกเลยหลังจากที่เกิดเรื่องนะคะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองได้มีการยึดโทรศัพท์สามีแล้วก็เจอแชทที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามพูดคุยกันด้วยค่ะมีเนื้อหาเนี่ยชักชวนในทำนองที่แบบให้มาหาที่ห้องเพื่ออยากจะมีความสำราญใจกันอะไรทำนองนี้ค่ะทั้งที่ฝ่ายหญิงก็ทราบดีด้วยนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขามีภรรยาแล้วเออคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกว่าในสังคมไทยเนี่ยก็เห็นกันอยู่บ่อยครั้งนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ถามว่าเจอกับตัวเนี่ยก็คงรับไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม